สวัสดีพี่น้องเพชรลำเพลินทุกคนนะครับเด้อ แล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ๆที่สิเข้ามาฟังเพชรลำเพลินมื้อนี้มีข่าวมีคราวหยังมาบอกกัน เป็นเรื่องโชว์ที่ดีมากๆอีกโชว์หนึ่งของเพชรลำเพลินกันแล้วกันครับ โชว์ลำเพลินสามยุคครับ โชว์ลำเพลินสามยุคนี่ผู้ใดเคยติดตามเพชรลำเพลินมาตั้งแต่ฤดูกาลที่สามก็สิเห็นอยู่แล้วล่ะเนาะว่าเพิ่นมีลำเพลินสามยุคนี่ แต่ว่าพอมาฤดูกาลที่สี่มาก็ยังมีโชว์ลำเพลินสามยุค แต่ว่ามีความแตกต่างกันจังไดผู้ลางคนบอกว่าลำเพลินสามยุคตอนฤดูกาลที่แล้วดนตรีห่าวดนตรีเติ้นกว่าดนตรีห่าวมากกว่าฤดูกาลที่สี่นี่แม่นอยู่ครับถ้ามองอย่างนั้นแต่ว่าถ้ามองอีกด้านหนึ่งคือฤดูกาลที่สี่เพิ่นเฮ็ดให้แหวกแนวออกจากฤดูกาลที่สามที่ผ่านมาลำเพลินสามยุคชื่อเหมือนกันแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ดนตรีหรือว่าเอามารีมิกซ์ใหม่ให้ดนตรีมีความแปลกใหม่สามยุคยุคแรกก็สิบ่ทันได้มีหยังแม่นบ่ครับบ่ทันได้มีก็สิมีแค่ปี่มีหยังเครื่องดนตรีอยู่บ่กี่ชิ้นพอยุคที่สองก็สิเริ่มมีดนตรีหลายขึ้นดนตรีมันก็สิเริ่มห่าวเริ่มห่าวขึ้นเรื่อยๆพอยุคที่สามดนตรีก็แฮงห่าวขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเราสิเห็นว่าลำเพลินสามยุคในปีนี้มันสิเริ่มค่อยๆเพิ่มไต่ระดับไต่ระดับความคึกคักหรือว่าดนตรีเริ่มห่าวขึ้นเรื่อยๆเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นผู้ใดที่สงสัยว่าเป็นหยังปีนี้ลำเพลินสามยุคดนตรีคือจั่งบ่ห่าวคือปีที่แล้วแท้อย่างซี้นะบอกได้เลยว่าห่าวคนละแบบครับค่อยๆห่าวบ่แม่นห่าววืบคือปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเพิ่นก็ม่วนเอาเทื่อเดียวนะลำเพลินสามยุคมาแล้วก็เติ้นเติ้นเติ้นเลยบ่ครับแต่ว่าปีนี้ค่อยๆให้เห็นว่าพัฒนาการของลำเพลินเป็นยังไงลำเพลินแต่ละยุคมีความแตกต่างกันยังไงดนตรีแต่ละยุคมีความแตกต่างกันหรือว่ามีความห่าวค่อยๆพัฒนาการมาเรื่อยๆจั่งใดเนาะครับเนาะแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นการพัฒนาลำเพลินให้มีความร่วมสมัยให้มีความแปลกใหม่ในหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหลายๆคนก็เปิดใจมาฟังเพชรลำเพลินก็ขอบคุณนะครับเด้อเห็นโชว์หลายๆโชว์แล้วเราก็แบบเออเนาะตะการตาอยู่คือกันแหละสมเพิ่นมองถึกมองว่าหลายๆคนมองว่าเอ่อเพชรลำเพลินบ่ค่อยมีทุนหลายแต่ว่าเพิ่นก็มีมาตรฐานในการแสดงคือกันเนาะก็งามก็อลังการซึ่งคำว่าอลังการของแต่ละคนก็อาจสินิยามบ่คือกันเนาะครับแต่ว่าสำหรับผมในระดับนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ไต่ระดับขึ้นสู่การพัฒนาไปได้อีกไกลอยู่ครับสำหรับเพชรลำเพลินเนาะครับเนาะนั่นล่ะมื้อนี้บ่มีหยังเว้าหลายก็คือมาเว้าเรื่องโชว์โชว์หนึ่งก็คือโชว์ลำเพลินสามยุคนะครับลำเพลินสามยุคยุคแรกเป็นจั่งใดยุคที่สองเป็นจั่งใดมีเครื่องดนตรีที่ห่าวขึ้นมา ตะกี้เพิ่นก็สิมีว่ามีแต่หยังก็อิหยังก็หีบเพลงอะหรือแอคคอเรียนก็เพิ่นเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นแม่เคยเว้าให้ฟังอยู่อั่นหมอลำแต่กี้ แม่ก็ลำใส่ ใส่แคน แม่ก็ลำใส่แอคคอร์เดียนเท่านั้นล่ะหำมันเพิ่นเอิ้น ผมว่าหำอะนะ แม่บ่ได้ใช้เครื่องดนตรีหลายคือซุมื้อนี้เดะ นั่นล่ะ แต่ว่าลำลำแต่กี้แม่ผมสิลำเป็นทำนองขอนแก่นบ่ได้ลำเป็นลำเพลินเนาะครับเนาะ ลำเป็นทำนองขอนแก่น เพราะฉะนั้นก็สิคือจั่งกันกับเดี๋ยวนี้ล่ะที่เครื่องดนตรีของแต่ละคณะก็สิค่อยๆพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆ บ่ได้มีปึ๊บปั๊บ หลายคือตอนนี้เด้ตอนนี้บางคณะถ้าเพิ่นมามีทุนนายทุนมาลงทุนมาสนับสนุน เพิ่นก็ได้ เครื่องดนตรีหรือว่า ฉากแสงสีเสียงอย่างต่างๆมันก็สิค่อนข้างสิเต็มที่แบบเร็วเลยนะครับแต่ว่าถ้าคณะใดลงทุนค่ากำปั้นเจ้าของก็สิค่อยๆพัฒนาไปคือจั่งเพชรลำเพลินนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นเพิ่มขึ้นทุกปีเด้สังเกตเบิ่งว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งเพชรลำเพลินก็สิ เห็นดอกว่าเพิ่นค่อยๆมีความพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เนาะครับเนาะจั่งหลายๆโชว์หลายๆเพลงหลายๆลำเพิ่นก็ เอาความร่วมสมัยเข้ามา ถ้าภาษาอังกฤษเพิ่นก็สิเอิ้นว่า contemporary ก็คือความร่วมสมัยร่วมสมัยจั่งใด ร่วมสมัยคือยังรักษาเอกลักษณ์ของ ลำเพลินที่แท้จริงเอาไว้และก็เพิ่มความแปลกใหม่ ที่เป็นยุคปัจจุบันเข้ามาเพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อสำหรับ คนในยุคนี้เนาะมันก็มีหลายๆช่วงวัยที่มาเบิ่งหมอลำบ่แม่นว่ามีแต่ผู้เฒ่าคือสมัยตะกี้นะเดี๋ยวนี้มีทั้งคนหนุ่ม วัยรุ่นผู้ชายผู้หญิง แอล จี บี ที คิว หลายเพศหลายวัยมาเบิ่งนำกันแล้วก็เดี๋ยวนี้แฮ่งบ่เบิ่งนั่งเบิ่งปูสาดเบิ่งคือตะกี้เด้เดี๋ยวนี้สิแบบออกท่าทางเต้นหน้าเวทีเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วแบบ เพิ่นที่ต้องเฮ็ดจั่งใดให้มัน contemporary ที่สุดอะ ร่วมสมัยที่สุดให้คนเกิดความม่วนความซื่นความยินความซุอย่างอะ บ่แม่นว่ามาเบิ่งแล้วก็นั่งเบิ่ง บ่แม่นบ่แม่นเฮาเฮาบ่ได้มาแสดงเป็นพุทธมามกะนะครับเนาะ มาม่วนมายินเพราะฉะนั้นการแสดงหลายๆโชว์อย่างโชว์ลำเพลินสามยุคเพิ่นก็ต้องให้เห็นเอกลักษณ์ของหมอลำ ลำเพลินตั้งแต่ยุคแรกเป็นยังไง ลำเพลินยุคที่สอง เริ่มเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการมายังไงยุคที่สามมีการเพิ่ม เครื่องดนตรีเข้ามานะครับเนาะเครื่องดนตรีก็มากขึ้นก็สิทำให้ มันคึกคักมัน มีความสนุกสนานมากขึ้น คนหน้าเวทีก็มีความเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามเวลาเนาะครับเนาะ เนี่ยแหละครับ เป็นที่มาของลำเพลินสามยุคของเพชรลำเพลินนะครับ ท่านนี้ก็ฝากการฝากงานนะครับเด้อ มื้ออื่นแล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด งานที่ทางกบินทร์บุรี ผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มปิดกะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทเด้อครับเด้อสามมื้อเหมาๆแต่ผู้ใดสิซื้อรายวันกะ วันละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ใส่ซอยกัน อุ้มชูดูแลเพชรลำเพลินแล้วก็หมอลำทุกคณะนั่นแหละ เพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมแขนงหมอลำ ให้อยู่คู่ซัวลูกซัวหลานไปเรื่อยๆเนาะครับนะคู่อีสานแล้วก็คู่ประเทศไทยไปนะครับเนาะฝากหมอลำเพชรลำเพลินมาจากคณะหนึ่งนะครับ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ เก็บไว้ในหัวจิตหัวใจทุกคนนะครับ มื้อนี้มาทักทายกันเท่านี้ สวัสดีครับ